สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำแว่นขยายหรือว่าการซูมให้กับรูปภาพในเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นเพจหรือว่า Post นะครับ หน้าหรือว่าเรื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำใน Page Builder ก็ได้อย่าง Elementor นะครับผม ที่สำคัญครับ เรายังสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้กับรูปภาพสินค้าใน Woocommerce ได้ด้วย จะทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้รับชมวิดีโอกันได้เลยครับ พลากรสอนสร้างเว็บ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress นะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับ เป็นปลั๊กอิน เดี๋ยวเราไปที่เจ้าปลั๊กอินนะครับผม แล้วก็ไปที่ Add New ได้เลยตรงนี้ เราคลิกลงไป1ที หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา Search ไปเลยนะครับคำว่า image แล้วก็ zoom แบบนี้นะครับ image เว้นวรรค zoom เดี๋ยวเราก็จะเจอปลั๊กอินที่เราตามหากันครับ ตรงนี้WP Image Zoom WP ตรงนี้นะครับ มีคนใช้ประมาณ 20,000 คนนะวันที่บันทึกวิดีโอ เดี๋ยวเรากด install now ได้เลยนะครับ ตรงนี้ พอ install เสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเปิดใช้งานกันด้วยนะครับ โดยการกด activate เข้าไปนะครับ ตอนนี้กด activate ได้เลยนะครับผมตรงนี้อย่าลืมนะครับ by Silky Paste นะครับที่ผมใช้งาน เพราะว่ามันมีหลายยี่ห้อจริงๆนะ plugin ตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปที่เจ้าหน้าเว็บไซต์ของเราดูก่อนนะหลังจากการติดตั้งนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปตั้งค่านิดนึงให้ดูแล้วกันนะครับ ให้เราไปที่ WP Image Zoom ตรงท้ายๆตรงนี้เลยนะครับ เราคลิก1ที เราจะเลือกตั้งค่าได้ว่าเราจะให้เป็นแบบไหนนะครับจะให้เป็นซูมแล้วให้มีหน้าต่างแบบนี้ทางขวาก็ได้ หรือว่าจะให้เป็นวงกลมก็ได้นะ วงกลมแบบนี้นะครับ หรือว่าจะให้เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย หรือจะไม่มีก็ได้นะครับผมไม่มีก็จะซูมอยู่ในรูปภาพ แต่ผมว่ามันเวียนหัวนะ เอาวงกลมดีกว่านะ วงกลมดูดีนะครับทีนี้เราปรับแต่งกันหน่อย เลือก Cursor Type กันก่อนด้านล่าง Cursor Type ผมเลือกเป็นแว่นขยายละกันนะครับ ส่วน Animation Effect เนี่ยคือความเร็วนะในการสมมุติว่าเราเอาเมาส์ไปวางปุ๊บ มันก็จะมีวงกลมขึ้นมานะครับ วงกลมจะโผล่มาเร็วขนาดไหน ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราเรียกว่า Easing Effect นะครับ จริงๆความเร็วเท่าเดิมนะ แต่ว่า ระยะยืดในการเฟดเนี่ยมันมากขึ้นนะครับผม ส่วนอันล่างมันเลือกไม่ได้นะ เพราะผมลองไปแล้ว มันต้องเป็น Pro Version เท่านั้นนะครับ เราเลือกแล้วก็อย่าลืม Save Change 1ทีเพื่อไปทดสอบกันตอนนี้เราจะไปทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรากัน ตอนนี้นะครับถ้าผมเอาเมาส์ไปวางที่รูปภาพทั่วๆไปเนี่ยมันยังไม่ขึ้นซูมให้นะครับ เพราะว่ามันต้องไปปรับแต่งที่หลังบ้านก่อนนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันขึ้นให้เลยก็คือรูปภาพที่เป็น Woocommerce นั่นเองนะ เป็นสินค้าที่เราทำด้วย Woocommerce เอาไว้ สมมติผมใส่เสื้อกีฬาตัวนี้นะครับ กดคลิกลงมาดู แล้วผมเอาเมาส์ไปวางฟึบเห็นไหมมันซูมให้เป็นวงกลมเลยนะครับ แบบนี้สะดวกมากนะครับ แต่ว่าบางธีมเนี่ยเขาอาจจะมีแว่นขยายมาให้อยู่แล้วนะ อันนั้นถ้ามีแว่นขยายอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะตีกันนะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็ใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ซูมแบบนี้ได้เลยนะพอเราเปลี่ยนรูปมันก็ซูมให้ เห็นไหมครับผมค่อนข้างสะดวกมากเลยนะครับ อันนี้คือการใช้ผ่าน Woocommerce ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลย ใช้ได้เลย ต่อมาเราไปใช้ในบทความหรือว่าใช้ในหน้าของเรากันนะครับ โดยการใช้ Block Editor ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูโดยการใช้ Elementor อีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Page แล้วก็ All Page กัน ตรงนี้เดี๋ยวเราคลิก1ที พอคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะไปที่หน้า About แล้วกันนี่กด Edit ได้เลยนะ เพราะว่าใช้ Block Editor อยู่นะครับ แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราหลังจากที่ Edit แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่รูปภาพเข้าไปโอเค ตรงนี้ปิดก่อน ใส่รูปภาพเลยแล้วกันนะครับ คลิกบวกแล้วก็หาคำว่า image แล้วกันนะ image แล้วก็ใส่ลงไปปุ๊บเอาเป็น media library มา เราก็เลือกรูปมาสักหนึ่งรูป เลือกอันนี้แล้วกันนะ แล้วกด select 1ทีปุ๊บ มาละนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ซูมนะครับ มันต้องไปเลือกก่อน พอเราเลือกรูปภาพอยู่สังเกตตรงนี้นะครับ ที่แท็บบล็อกเนี่ยจะเป็นคำว่า image ถ้าใครไม่เห็นแท็บนี้ทั้งแถบนะ กดตัวรูปเฟือง1ทีนะครับ แล้วเลื่อนมาที่แท็บบล็อกตรงนี้ มันจะเป็นคำว่า image นะครับ ให้เราเลือก with zoom ตรงนี้เลยปุ๊บเลือกมา มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์บอกว่าตอนนี้ zoom apply ละ เรากดอัปเดต1ทีนะครับอันนี้เนี่ยหลังจากที่ zoom apply ละเราก็ต้องไปดูหน้าเว็บด้วย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกด preview ให้ดูตรงนี้ กด preview in new tab มันจะเด้งดึงมาอีกหน้าหนึ่งเราก็มาลองเลยนะครับโอเคนะ เอาเมาส์มาวางเห็นไหมครับ นี่เป็นอย่างไรใช้ได้เลยนะ มาได้เลยทันทีนะ แว่นขยายมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากำหนดกันว่าองค์ประกอบต่างๆของแว่นเนี่ยมันสามารถที่จะขยายอะไรได้อย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับทีนี้เรากลับไปที่ระบบหลังบ้านก่อนครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขอออกไปหน้า Page List ก่อนนะครับ รายการของหน้า เดี๋ยวจะใส่ด้วย Elementor ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ มันใส่ไม่ยากทีนี้เราไปหน้าที่ทำด้วย Elementor แล้วกันนะ กด Edit with Elementor เลยนะครับ Elementor เนี่ยไม่มีให้เลือก Use by Zoom แบบเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องใส่แบบ Manual อะไรสักอย่างเองนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมพร้อมใส่รูปภาพของเราลงไปนะครับผมตรงนี้เลยนะเราลงมาด้านล่าง ผมจะใส่รูปภาพไปเป็น section ใหม่เลยกัน2 section เพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างอันที่ซูมกับไม่ซูม เราลาก Image เข้าไปใส่ เราเลือกปุ๊บเลือกเป็นหลอดทดลองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ปุ๊บมาแล้วนะ แล้วเราก็ Copy เลยดีกว่านะครับผมจะได้รวดเร็วนะ แล้วเราก็ คลิกตรงนี้1ที เพื่อที่จะเลือกรูปใหม่ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ Elementor เนี่ย ผมก็มีวิดีโอสอนอยู่แล้วนะ แล้วก็ไปลองดูได้นะครับผมว่าใช้งานอย่างไร ตัวนี้ผมจะให้ซูมนะครับ รูปหลอดทดลอง แล้วก็กดคลิกที่ดินสอ1ที แล้วเราต้องไปที่แท็บ Advanced ครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนนะว่ามัน Edit Image อยู่นะครับ ก็คือกำลังแก้ไขรูปภาพที่เราเลือกอยู่นั่นเอง เรากด Advanced 1 ทีครับ จากนั้นที่ CSS class นะครับ ไม่ใช่ ID นะ class นะ เราต้องใส่คำว่า Z นะครับผม แล้วก็ O 4 ตัว 1 2 3 4 แล้วก็ตัว M ครับ ปุ๊บ นี่พอใส่ Z O 4 ตัว แล้วก็ M มันก็จะมีนี่ขึ้นมาบอกว่า Zoom Apply เรียบร้อยแล้ว เรากดอัปเดต1ทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองวิธีการใส่ เรากดไปที่ Image นะครับ Edit Image จากนั้นไปที่ Advanced ไปที่ CSS Classes นะครับ แล้วก็ใส่ Z O 4 ตัว แล้วก็ตัว M นะครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกด Preview Change 1ทีด้วยรูปลูกตาด้านล่างเมื่อกี้นะครับผมพอกดมาแล้วนะ มาลองดูกันลงมาข้างล่างอันนี้เอาเมาส์มาวางไม่ซูม พอนี้เอาเมาส์มาวางซูมเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวการใช้งานผ่าน Elementor นะครับอันทีนี้เดี๋ยวเราไปปรับแต่งแว่นขยายของเรากันครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอออกจาก Elementor ก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราคลิกที่ Hamburger แล้วก็ Exit to Dashboard ได้เลยนะครับ แบบนี้ Exit มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ออกไปที่เมนูหลักของ Wordpress เลยนะ เดี๋ยวผมคลิกที่นี่ 1 ที เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปรับแต่งเราไปที่ WP Image Zoom ตรงเมนูตรงนี้เราคลิกเข้าไปเลย เราก็จะเห็นว่าปรับแต่งเจ้าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยทำมาผมว่าค่อนข้างดีเลยนะ ปรับแต่งปุ๊บเห็นภาพปั๊บตรงนี้เห็นเลยนะครับ เราจะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมก็เห็นเลยนะครับ หรือเราจะเลือกเป็น Zoom Window ก็ได้เลยนะครับ การปรับแต่งง่ายนิดเดียวนะครับ ผมจะให้เป็นหลักการไว้นะครับ อย่างนี้ก็คือที่แท็บ General เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าปรับอะไรได้ที่แท็บ Lens นะครับ ในเรื่องของ Lens Size นะครับผมจะปรับได้เฉพาะส่วนที่เป็นวงกลมนะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผมเข้าใจว่ามันน่าจะปรับไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเราลองดูนะ diameter for square lens it mean width อันนี้ปรับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น zoom window อันนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผมลองดูนะ lens size จาก 200 ผมเอาเป็น 300 แล้วกัน 200 ประมาณนี้นะ อยู่ในรูปพอได้ พอ 300 ปุ๊บ เดี๋ยวดูนะครับ ปุ๊บ อันนี้มันต้องกด save ก่อนนะถึงจะได้โอเค พอเราเอาเมาส์ไปคลิกที่อื่นมันก็ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้เลย ส่วน lens color นะครับ เราเลือกได้นะ เราลองเลือกดูนะครับ อ้าว available in Pro เท่านั้น แหม อดเลือกเลยนะครับ ต้องใช้ Pro version ไม่เป็นไรนะครับ Show as grid อันนี้ก็ต้องเป็น Pro version แต่ไม่เป็นไร เราเลือก border แล้วกัน border เมื่อกี้คือขอบของเลนส์นะ มันเป็นสีขาวบางๆอยู่ เราจะให้มันหนาขึ้นเราก็ใส่ตัวเลขนะครับผม อย่างเช่น C พิกเซลแล้วเราก็เลือกสีของมันหน่อย กรอบเนี่ยผมเลือกเป็นสีดำแล้วกันดูเท่ดีนะ แล้วก็ตรงนี้ เอาเมาส์ไปวางก็จะขึ้นกรอบสีดำละเห็นไหมครับกรอบของเลนส์นะ ต่อมา fade time ก็คือเวลาที่เลนส์มันจะโผล่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เขาให้ใช้ครึ่งวินาทีนะครับแบบนี้เราเรียกว่า fade time อันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วน tint color เนี่ยหมายความว่าส่วนที่นอกเหนือจากเลนส์จะให้เป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นสีขาวอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ โดยการเป็นสีอื่นนะอย่างเช่น ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่พอเลือกไปเนี่ยมันไม่ขึ้นนะมันขึ้นบางๆ เราอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผม วิธีการทำให้เห็นชัดก็คือเลือก opacity ครับตรงนี้ 1 คือเต็มที่เลยนะ ถ้าเราเลือก 1 จะเป็นงี้นะครับ เลือก 1 ปุ๊บเอาเมาส์ไปวางที่อื่นมันจะน้ำเงินไปหมดเลย แต่ถ้าเราปรับเป็น 0.5 ก็คือ 50%นั่นเองนะ เราก็มาทำงี้ เราก็จะเห็นว่ารูปมันน้ำเงินไป 50%ยกเว้นตำแหน่งที่เราซูมอยู่นั่นเอง ทีนี้ zoom window มีอะไรบ้าง เราลองมาดูกันนะครับผม zoom window เป็นอย่างนี้นะ พอเราเลือกปุ๊บ มันก็จะมี Window Width Window Height คือความกว้างความยาวนั่นเอง แล้วก็อันนี้คือตำแหน่งของมันนะ position ต้องเป็น Pro version เท่านั้นนะครับผม ทีนี้เจ้า distance เนี่ยก็คือความห่างจากตัวรูปภาพหลักเท่าไหร่ ขนาดของ border เท่าไหร่ อันนี้ก็เลือกได้ border ก็คือขอบนั่นเองนะครับ แล้วก็เงานะครับผม มีความหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ round corner เนี่ย ตอนนี้พอเราเอาเมาส์ไปชี้จะเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเราปรับ round corner เอาสัก 10 ละกันนะครับผม มันจะมีความโค้งของกล่องขึ้นมา ปรับแล้วเราต้องไปคลิกที่อื่นหนึ่งทีนะครับ มันถึงจะมีเอฟเฟกต์เห็นไหมครับ กล่องมันก็จะโค้งแบบนี้นะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น option เดิมนะ อย่างเช่น fade time นะครับ พอปรับเสร็จแล้วเรากด save หนึ่งทีนะ แล้วเราก็ไปดูที่หน้าเว็บของเราดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวเราไปหน้าเว็บกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้า about นะครับ กลับมาที่นี่ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราไปที่วงกลมแบบนี้นะครับ ที่เป็นแว่นขยายแบบวงกลม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ refresh กันดูนะหน้านี้ว่าเป็นอย่างไร พอ refresh แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราเอาเมาส์มาวางปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างข้างๆโผล่มานะครับอันนี้เราเรียกว่า Windows นั่นเองนะ ก็แล้วแต่สไตล์เลยนะว่าเราชอบแบบไหนนะครับ มันก็จะทำให้มีความหลากหลายมากขึ้นนะในเว็บไซต์ของเราถ้าเราเพิ่ม Effect Zoom เข้าไปนะครับแล้วถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอ YouTube นี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านไหนนะครับ ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีเลยนะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยยิ่งดีนะครับ จะได้ทำให้ไม่พลาดวิดีโอสำคัญนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ